ได้
ปรัชญาปิ่นแก้วผู้กำกับร้อยล้านให้สัมภาษณ์ Exclusive กับ Nine Entertain ระบุว่า หลังได้พบปะพูดคุยกับแดน Worrawech ก็ทำให้รู้ว่า นักร้องคนดังสังกัดโซนี่มิวสิกมีความสามารถด้านภาพยนตร์ โดยเฉพาะการเขียนบท ปรัชญาจึงไฟเขียวให้หนุ่มแดนประเดิมงานกำกับหนังค่ะ
ก่อนคุยก็คิดว่าเขาคงแค่สนใจเฉยๆ แต่พอคุยแล้วกลายว่าเรื่องหนังเนี่ยเขามีความคิดเยอะ แล้วมีความคิดดีมาก แล้วก็เขาเป็นคนที่พอคุยแล้วจะรู้สึกว่าเก่ง เป็นคนมีดีไอเดียดีและเก่ง ผมคิดว่าเขาจะคงเก่งแค่ในวงการเพลงอะแต่ผมว่าเรื่องหนังเนี่ย ก็ยอมรับว่า เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลย
ขณะที่หนุ่มแดน Worrawech ก็ยอมรับว่ากดดันกับการทำหน้าที่ผู้กำกับหน้าใหม่ไม่น้อย พร้อมเผยหนังเรื่องแรกเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้แนวถนัด ซึ่งตอนนี้ได้เขียนบทและสำรวจโลเคชั่นในการถ่ายทำไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนนางเอกของเรื่องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนได้หวานใจตัวจริงสาวแพตตี้อังสุมาลินมาประกบคู่กับหนุ่มแดน โดยเจ้าตัวประกาศไม่กลัวใครจะมองว่าเป็นป๋าดันสาวแพตตี้จนออกนอกหน้าค่ะ
ผมว่ามันก็คงต้องมีบ้างอะครับ มีบ้างแน่นอนนะครับ แต่ว่า คือผมอยากให้เข้าไปดูถ้าเกิดว่าดูตัวอย่างหนังแล้วรู้สึกโอเค ก็อยากเข้าไปดูเนื้อหนังดีกว่านะครับ ผมก็ ซึ่งผมมั่นใจว่าผมจะทำอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมแน่นอนครับ มันจะไม่มีอะไรที่มันดูแล้วแบบขนลุกแน่นอนนะฮะ
กับเองเล่นเอง
ใช่ครับ
การนั่งเก้าอี้ผู้กำกับหนังเป็นความฝันสูงสุดของแดน Worrawech หลังประสบความสำเร็จจากการเป็นนักร้องและผู้จัดละครมาแล้ว หนังเรื่องแรกจากฝีมือการกำกับของหนุ่มแดนจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำต้นปีหน้า ส่วนจะลงโรงฉายเมื่อไหร่รออัปเดตได้ที่ Nine Entertain ค่ะ